คณะมิตรประสานมหานคร ขอเสนอเรื่องราวของชีวิตหญิงสาวที่น่าสงสารคนหนึ่ง ซึ่งตกอยู่ในวงเวียนกรรม เธอต้องผจญกับสิ่งเร้นลับน่าสะพรึงกลัว จากบทประพันธ์และบทละครวิทยุของเพ็ญรุ่งวาทีไพเราะ มันตามมาหลอน ชีวิตของหญิงสาวคนหนึ่ง ซึ่งตกอยู่ในวงเวียนกรรมมาตั้งแต่เด็ก ชีวิตของเธอต้องผจญกับสิ่งเร้นลับน่าสะพรึงกลัว ไม่ว่าเธอจะพยายามหลีกหนีสิ่งเหล่านี้ไปให้ไกลแสนไกลเพียงใด ก็ยังหนีมันไม่พ้น มัน มันก็ยังตามมาหลอน มันตามมาหลอน